ค่ะ มื้อนี้กะสิมาเบิ่งคนสวยล้างเห็ด
ค่ะ
นี่
คนสวยล้างเห็ดค่ะ
นี่แม่แพมไปหาเห็ด
นี่ค่ะ
ได้ 3ถาดเลยนะคะ เอาล้าง
มีคนซอยล้างค่ะวันนี้
ล้างเห็ดค่ะ
มีคนช่วยล้างเห็ดนะคะ นี่คือมือปราบเห็ด
มีพี่รัตนาค่ะ พี่รัตนาให้แปรรูปแล้วก็ให้ส่งไปให้ น่าจะเป็นวันอังคารนะคะ พี่รัตนาถ้าดูลงทันอยู่บ่คลิปมื้อนี้
ท่าน
ถ้าสมมุติว่าไอ้ไม่รู้ใครนะคะคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากได้หน่อไม้เนี่ยก็สนใจก็ทักแม่แพมเลยนะคะ เพราะว่าโทษทีส้มโอไม่ได้พูดหรอกค่ะว่าส้มโอหาไม่เป็นเรื่องของเรื่องอ่ะ
แต่แม่แพมยังไม่รู้เลยค่ะว่าการส่งการอะไรนี่คือยังไง เดี๋ยวต้องไปถามอันป้าถอนก่อนค่ะป้าถอนส่งยังไง
ส่งเคอรี่ไอ้นี่ไง ส่งไม่งั้นก็ส่งเคอรี่ส่งตรงข้างโลตัสอะ
ไปรษณีย์ใช่ไหม
ไม่มันคล้ายๆเคอรี่อะไรเนี่ยแหละ
เจนที่
โลตัสอะไร เตางอยบอกมีบอก
ใช่ใช่ข้างๆโลตัสที่ส่งของอ่ะมันจะถูก
นี่นะจ๊ะเห็ดดอกสวยๆดอกงามๆ
อืม มันจะคล้ายเคอรี่อะไร
เห็ดก่อนนะคะที่แม่แพมไปหาเมื่อเช้า
อันนี้เห็ดก่อแดงนะจ๊ะ
ล้างหมดเลยเหรอ
ล้างหมดเลย
เห็ดก่อแดงหวานแซ่บแซ่บหลาย
รสชาติจะออกหวานๆนะคะ
หวานจน ปวดหัวค่ะ
ข่อยก็ไปหาอยู่แต่หากข่อยบ่ได้เห็ดเฒ่าข่อยอยากอายเอาลง
อุ้ยไม่หวานขนาดนั้น
ถามว่าส้มโอไปหาไหม
ข่อยว่าสิไล่ อยู่เทิงภูล่ะคนมันคือเอาบุญยันบ่ทันเพิ่น
เจ้าทำไมไม่เอาไอ้นี่มาให้ค่อย
อะไร
ไอ้สกอตไบรท์อะ
อุ้ยไม่ต้องใช้หรอก
ไม่เอา
ไม่ติด สกอตไบรท์ก็ใช้มาแล้ว อันนี้ก็ใช้ ล้างดีๆเด้อ เดี๋ยวก็จะไปสลาวอีกอยู่น้ำมันล้างเสร็จเพราะว่าเห็ดนี่เขาก็จะแข็งนะ
เนี่ยค่ะดูการวิธีทำ วิธีล้างเห็ดนะคะ มี FC ท่านหนึ่งเป็น FC ของแม่แพมได้สั่งและได้จองอันนี้
ฝาก กด
เขาเรียกว่าเห็ดกอนะคะเนาะนี่
ไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องแน่เด้อ
เรียกเห็ดกอ นี่ค่ะ
ไปพอ ไปเยอะวะเอ้ยแดง
เพื่อนนะ เขาจะไปเผลอ
กินให้รู้ เอาเราเอาละ
แม่น
ไม่ต้องไปหรอก
นี่นะคะ นี่ งามขนาดเลย
นี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งนะคะเห็ดผึ้ง
เห็ดเพิง
เห็ดผึ้งเข่าเด้อค่ะเด้อ
มาอีแล้วผีปอบตัวนี้กะ
เออ บักดู กูดีมึงเด็กดู
มันฮ้องใส่หมามันได้นะ
ฮะ
มันฮ้องใส่หมาแล้วว่าไอ้อันนั้นนะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็ตกเย็นก็เดี๋ยวจะไปแกงบ้านพ่อแบมนะคะ เดี๋ยวติดตามชมส้มโอจะไลฟ์สดเนาะ
ถาดนี้สิไปแกงเฮียนพ่อแบม
เนี่ยค่ะเห็ดเขาเรียกว่า
อันนี้สิส่งให้ FC นี่สองถาดนี่สิส่งให้
ฝากติดตามช่อง
FC
ไม่งั้นก็ไลฟ์สดตรงนี้แหละเราก็
ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ ไปเผลอ
ไปเพอ
ช่องห้วยเสียกซาว
คุย
โอ้ยกันเปิด
อย่ามาเว้าให้มันเข้าได้
ได้สักไลค์ได้สักวิวเลย
บ่ได้หลาย
<laughs>
ไม่ได้คานเอ็ดและ
ดอก
คาเดลยา
เอ็ดอะไรไม่รู้
บ่ละทายมื้อนี้กาคนหลายแหละ
แต่ว่า โอ้ยออกไปแล้วเฮ้ย
เออเข้าไปหาอ้อนกัน
เอามิชูเข้าไปน้ำหลังกับไม่เซฟไปน้ำหลังได้หลายกว่า
อันเฮ็ดอันนี้นะบ่
แม่น
อ๋อคือล้างอะสั่งคือมีเอามา
เฮ็ดแดง อยู่หลังเหลืออึดอยากเลยนี่เนาะ
สิเหลือเฮินไปหามึงหนูเท้า
เอาแล้ว
เขาแม่แตงโมออกมามันนั้นก็กะละมังอันกระตอมมันไว้
อืม
อันโตแตงโม
อันนั้นเดน
มันออกอยู่ป่าเฮ็ดกอหลายนี่เฮ็ดนี่
แล้วเอ็ดเพิ่นละล้างไอ้เพิ่น
ล้างต้มภูเขา
อันนั้นเห็ดอันป้าอันป้าก่อนะอันเลือต้นก่อนเหรอ
ต้มให้เพิ่น เออก็ว่ากินอะไรอี
เอา
มันกอบมาก่อนะบ่
น้อย เออจ้า
มันมีหลายกอได้
มันแมนบ่เฮ้ยมันมีแมนดอก
กอหนามกอ
งามเด้อเห็ด
อู้
หงอกกอหลาย
นะ
เล็กเอา
กอ
เฮ็ดเพิ่น
ตาสังขึ้นมาในลืมสังเลย
เอานั่นนะเฮ้ย
บ่ฟัง
อุ๊ยอะไร
กันยังอันนี้อยู่
สร้างให้เพิ่นสร้าง
อันนั้นแล้วก็สั่งก็ได้เขากัน
ให้ FC บ่
หรือ
สิเหลือแต่สั่งเจ้า
พูด
FC บ้าน
หล่อนมี FC ค่ะ
แต่เวลาบ่
FC บ้านเลย ส่งไปทางเลย
จัก FC พัดสั่งซื้อหน่อไม้น้ำค่อยค่อยไปไม่เป็น <laughs> ค่อยเรามาสั่งน้ำไม่แหลมไปเด้อค่อยบอกว่าค่อยยังไม่เป็น
ยาลาม
หน้าตาไม่ได้คือคนค้าขาย
ยาลาม เอาตาสังขึ้นให้เรานั่นน่ะอยู่ข้างเจ้านะ
ที่เพิ่นจะสั่ง
ค่อยยังอยู่อยู่แข็งอยู่อยู่เตอแข็งนะ
เดี๋ยวฮอดไสนี่นะ
กันเอาเสียมไปส่งชื่ออยู่บ่สู
หลังมันขึ้นไปละแม่นะดู เพื่อไปก็ได้
โอ้ยคนเหลือได้มาเหี่ยวเสื้อบ่สู
กันลุดุแย่งหา
ฝนตก
โอ๊ยขาดเจ้าพันรุ่นหาผู้มือเนาะ
มีได้เฮิรนเมื่อวานนี่
นี่
สั่งสิเลยสั่งได้เลย
เอาเฮิรนช้างเลยกะละมังแล้วก็ยังละกะเอา
อันนี้นะบ่ โอ้ย
เดี๋ยวจะก็ละ
โล โลห้า
เบาไปเลยโลครึ่ง
ถามแน่เจ้าไม่เคยกินน้ำเย็นบ่
เขาย่านเป็นโควิด
โอ้
อ่ะสูรู้จักอยู่บ่ไทบ้านเต่างอยเป็นโควิดกันวะ
เพอ
สูไม่ได้ไปเต่างอยบ่
ไปนั่นแล้วเฮ้ย
นี่เหรอ
ไทบ้านโน่นพ่นปะโลน่ะเป็นเท่าละเมิดบ้าน
โกย
เอาบุญเข้าไปอยู่บ่เฮ้ย
นู่นปลาโหลอยู่สิเหรอ
โรงงานลูกนั่นนะ มื้อนั้นน่ะเขาบักปั๊มไปและ อันบักไปเป็นนะกะไปโรงเรียนพอดี
อืมเขาอีเข้ม
ไปแล้วมันแล้วเอาเสาเอาท่งขึ้นเสานะ
ป้า ขี้ลายที่เนาะเท่าน่ะ
อืม
อย่ามาทายเอากันเด้อ
แล้วคู่ก็ยืนเต็มอยู่แถวนั้นละคู่จะ
ไหม
อย่ามาทายอย่ามาทาย
ติดอยู่บ่
เรียนรู้สบานเฮา
แล้วเฮือนเขาน่ะเป็น4คนมันว่า
ต่อ
โอ้ยข้างดิ
เขาถ้าว่าเป็นกลุ่มนั้นน่ะเป็นหมด
เป็นแบบบ่รู้ตัวเบิดบ้านเลยนี่แบบเบิด
ถ้
คุ้ม
บ้านนี่แบบบ่รู้ตัวเลยนี่
าเห็นมาถึงแบบโควิดมีเท่าเลือดเพราะมันรักษาได้แล้วเนาะ
เออฮะ
มันอันนั้นแล้ว
ฮะอัน
รักษาได้อยู่บ่
บักอันนึงน่ะมันเป็นแล้วมันทำงานอยู่โรงงานนะก็เขาละเป็นหลาย
ได้ อืม
คือโรงงานหลวงอะนะโรงงานมะเขือคืน
แห้งแล้วมีหูมือพร้อมเนาะว่าเป็นเนาะ
ก็ว่าไงเป็นแล้วเซาอยู่แต่ว่าผู้ใดบ่แข็งแรงนี่คือตาย
เออมันจนมัน
เหรอ
ผู้ใดบ่แข็งแรงนี่ตาย
ผู้เฒ่าน่ะตาย
แมนนี่ข้างวันที่22นี่แล้วสิโควิดนี่
ผู้ใด
พลซีโค
อันฉีดยานะวัคซีนนะ
ฉีดยาพล
เจ้ามีได้เบิ่งมาข่าวนะแอคตาเข็มสองและร้อยปีลุกก็บ่ได้นะ
แน่
เอาเนาะเอาอัน
เอาเป็น
เอาสดๆร้อนๆนะปู่สะอุ้มเว้าน่ะไปซีดพร้อมแล้วนะผู้หนึงน่ะยังลุกไม่ได้อยู่
เอามันส่วนมากมันสีแล้วมันสิเป็นรอยเป็นอัมพาตไป
เออ
โอ้เอ็นรัวสั้นสูงมันก็
ได้
ห้าก็ไม่ได้เป็น
มีอาซีดแล้ว
อันยาซีดได้เนี่ยเป็นร้อยฮะกันนะซีดแล้วแล้ว
เพื่อคนนะวะ
เจ้านั่นแล้วแล้วบอก
แล้วแล้ว
เข็ม
เข็มสอง
เลย โอ้ย
กันกับอีปุ้ยน่ะซีดแต่วัน
เฮ้อ
ฉีด
นั้น
ไอ้ทานเนี่ยตำรวจเนี่ยแข็งแรงเขาเลยกินข้าวกับเมียอยู่ดีนอนหลับนอนตายไปเลย
ไข้
โอ้ย
ฉีดเข็มสองอีกแล้ว ฉีดยาวัคซีนเข็มสองน่ะ
อ๋อ
สุ
เขาบ่ได้อยาก
แล้ว
ก็ได้เงินก็ไปจ้างซีดก็ได้มีแพงเดี๋ยวนี้นะพันกว่าบาท
ฉีดใด ฮะ
แล้วเราค่อยได้ซีดอันเข็มแรกแล้ว
คำเขาก็บอกอยู่มันทำไมมึงประยุทธ์เนี่ยมันอยากได้รายชื่อเข้าสภาที่มันบังคับคนฉีดนี่นะ
เฮ้ยไม่ได้ละวิดีโอกัน
แม่นความ
อ๋อเสร็จแล้ว
เขาวิจัยแล้วอันฉีดไข้น่ะมันมีผลอัน
ก็อย่าเดาะ เอาลงโลด
นี่เพื่อไล่สดอยู่เข้าเบิดแล้วเนาะ
รักษา ไอ้เชื้อของอะไรวะ
และไอ้รถสักคนมีไปซีดได้อยู่บอกว่าเข็มสองน่ะ
เดลต้า
ฮะ
เดลต้าเท่านั้น
อันนี้อันวิดีโอซื้อบ่นี่นะ
เขาไปรายงานหมอแล้วเขาย่านตาย
อืม
แค่เว้าว่าแค่เว้าฮะ
อัดวิดีโอลงได้อยู่
ยินบ่
ก็ไม่ตายทุกคน
แค่ไลฟ์ แค่ไลฟ์สดว่าวัคซีนเข็มสองบ่ดีมันก็เข้าเบิดแล้ว
มันเป็นวิดีโอแต่ว่าฮะอัน
แม่นมันเขาบ่ได้ไลฟ์สด
ก็เอาลงไม่ได้คือเก้าเห็นเขาตัดออไม่เปลี่ยน
มีได้ มีได้แล้วของกัน <laughs> อยู่
เอาตามนี้ตามไม่ได้ลบเอาโปรแกรมตัดบ่
เอาสั่งแล้วพอเจ็บไปอยู่ไอ้ผู้
มันได้โปรแกรมตัดก็ฮะเอ็ดมันเปลี่ยน
อย่าดอกเออเรากะเอา
โปรแกรมตัดต่อน่ะ
หือ
ตุ่มเลยฟะไปทางรู
ไปสนีก็เคอรี่
ไปชนี้
บ่ต้องลบทิ้งก็เอาไว้ตัดต่อเอา
ค่อยกะประมาณคืออยู่ก็สักจะเท่าลือซ้ำนี้นะเบาคือเพิ่นเฮ็ดอันนี้นะ
ฮอดบ่กิโลอันเมื่อกี้เนี่ยกิโลอันนั้นกิโลครึ่ง
เบาบ่
โลครึ่ง
โลครึ่งทั้งกะละมัง
เจ้า เจ้าปัญหาเป็นเนาะหุย
สองคนหมดเลยนะ
เอาคำว่าได้เฮ็ดก็หาเป็น
ค่อยในเฮ็ดผลึกก็ตาม
หาเป็น
เขาก็ขึ้น
เห็นได้ไป
มาเลยเห็นมันมีอ้อได้
ไปนะได้เฮ็ดหาเป็นผู้เดียว
นี่มัน
เฮ็ดละงก
บ่ได้ดู
เอาเสแต่ก่อนแม่เอาลงไปเสหลายๆเอาลง
ได้เท่าเลยแล้วเล็กเอาอ้อเสร็จเล็ก
แปดล่ะ
ไปเสหลายๆให้มันคุยไปหายอดน้ำพุ
8 นาทีแล้ว
โอ้ย เจ้าคือดุแท้
ที่เลือว่าพายุละเฮาคือสมอยช่วง
โอ้ยพอออโต้แลนใจแลนก่อนอยู่กับว่ามันตกละ
โอ้ยลมตุยๆ
เอามันนี่นะมันว่านะอัน มื้อแรงนี่ก็ตกมื้ออื่นก็ตก
เฮ็ดละโงกคือใดเนาะเฮ็ดละโงกเนาะ
มันหมดแล้วเฮ็ดละ
อะไรไหนเขาก็ได้ไหน
มีดีมีงาม
เฮ็ดไข่บ่นี่
เอาเก็บไปเก็บไปเก็บไป
กระป่น มันแซ่บเลยเนาะ
นี่เด้เฮ็ดละโงก
ลงกะละมัง
เก็บอะไรคะ
เก็บเห็ด
งามแน่นอน
เห็ดละโงกกันได้ชามดอก
เดี๋ยวส้มโอจะไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน
นี่ อันนี้คือผู้เฒ่าผู้หนึ่งใส่แว่นตา
วันนี้ส้มโอจะไลฟ์สด ไลฟ์ตด
ซุ่มว่ามันอันนั้นมันละ
ดึงเอาหน่อยเลย
ดิ
ดึงโทรศัพท์ป้าแพมมานะกระถ่ายเอาดึงเอาทางผู้
ดึงออกค่ะด้วย
แข็งเฮ็ดอันนี้นะเนาะ
เจ้าไม่ทำคลิปเดี๋ยวเจ้าค่อยทำคลิปบ้านพ่อแบมเนาะ
เอ้าคือออกล่ะออกเองบ่
เดี๋ยวเขาจะไลฟ์สดแล้วนะ
หยุดแล้วนะมั้ง
อีนี่ให้กูไอ้นี่ซะเดี๋ยวกูจะไลฟ์สด
เอาใส่หิมเอา
เออกูจะนั่งไลฟ์สดตรงนู้นแล้วก็มาทำ
ไปพ้นอย่าไหลเด้อ
ห้ามไปถ่ายเอา
เออไม่ไลฟ์แต่ว่าให้แม่แพมเป็นคน
ห้ามให้เห็นตรงลกๆนะบุญ
ฮะ
แหน่เฮาของค่อยละ
ไม่เป็นไร
อย่าเดาะ อารมณ์คือเก่า เพื่อละหาย
เพื่อด่าแบตไม่มีแล้วเหรอ ค่อยพันไม่มีแบตเลย
แกงหรือบ่เฮ็ดนะ
ยัง
แกงซิโลเขาอีเบเท่านึงได
หิวเขามาเก็บอีก
อ๋อก็ไปกินละเขาก็เอามาแล้วนะเขานึ่งแล้วบ่เขาอีเบะล้างอยู่
อันนี้ ต้มหมดหมดดอก
แบ่งมาแกงเอานะแม่เราล้างแล้วหั่นน่ะ
แกงเป็น
ขี้
เฮ็ดอันนี้นะแต่บ้านเขาอันพอแฟมนะอันปิ้งกินปิ้งป่นก็
ปิ้งน่ะมันหุ่น
เฮ็ดไข่นี่ละหอมอยู่เด้
หอมอยู่ฮะเฮาตำแล้วมันหุ่น
แม่นบ่
แม่นค่อยเอ็ดล่ะ มีเฮานึ่งนึ่งแล้วตำ
หากินไหม
ห่วย ดูสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ